สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นิชิโนะยังไม่กลับช้างศึกเก็บตัวยาวเล็งหาทีมอุ่นเครื่องความคืบหน้าของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับจากกรณีที่อากิระนิชิโนะเฮดโค้ชช้างศึกเนี่ยยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยตามกำหนดได้หลังจากญี่ปุ่นนะครับเกิดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาในขณะที่การแข่งขันฟุตบอลโลกภายในประเทศเริ่มการแข่งขันกันแล้ว ล่าสุดนะครับนายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เผยกรณีกุนซือชาวซามูไรนั้นขณะนี้ทางอากิระนิชิโนะได้เริ่มทำงานของตัวเองแล้วโดยมีการมอบหมายให้กับทีมงานนั้นนะครับมีการกระจายตัวไปเก็บข้อมูลของนักเตะที่จะกลับมาแข่งขันในฟุตบอลไทยลีกในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยส่วนตัวของนิชิโนะเองเนี่ยจะกลับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขณะที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี ยืนยันเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม จี ทั้งหมดนี้ออกไปเดือนมิถุนายนในรูปแบบการใช้สนามกลางทั้งหมดเนื่องจากไม่สามารถจัดการแข่งขันในเดือนมีนาคมตามกำหนดเดิมได้เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทีมชาติไทยนะครับยังเหลือโปรแกรมอีกสามนัด นั่นก็คืออินโดนีเซีย ยู เอ อี แล้วก็มาเลเซียนั้น นายพาทิตยังได้กล่าวต่อเพิ่มเติมว่าเรื่องการเก็บตัวของทีมชาติไทยนั้นทีมไทยลีกก็ได้สิทธิเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี จะใช้เวลาราวๆครึ่งเดือนนะครับของเดือนเมษายนดังนั้นทีมชาติไทยจะมีเวลาในการเก็บตัวตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปรวมถึงเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ให้อากิระนิชิโนะได้เรียกตัวนักเตะมาเก็บตัวได้อย่างเต็มที่ อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าตัวนิชิโนะนั้นเข้าใจนักฟุตบอลแล้วก็การเก็บตัวนานๆอาจจะทำให้นักฟุตบอลรู้สึกเบื่อได้ดังนั้นอาจจะมีการแบ่งช่วงเวลาเก็บตัวสั้นๆแต่เน้นประสิทธิภาพแทนทางสมาคมฟุตบอลนะครับได้ให้เวลาอย่างเต็มที่อยู่ที่นิชิโนะจะบริหารจัดการเวลาตรงนี้อย่างไรส่วนกรณีที่นักเตะไทยจะไม่มีการแข่งขันบางคนแข่งขันเสร็จปลายเดือนมีนาคมบางคนเนี่ยก็จะเสร็จกลางเดือนเมษายนนั้นเนี่ยก็จะมีเกมอุ่นเครื่องหรือไม่ต้องดูเรื่องของเจ้าภาพสนามกลางก่อนเพราะต้องเผื่อเวลาเอาไว้ถ้าหากประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพต้องเดินทางไปที่ไหนมีการกักตัวกี่วันก่อนการแข่งขันอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าเล่นสนามกลางที่ต่างประเทศอาจต้องใช้เวลาในการจับมือกับต่างชาติและก็กลุ่มอื่นๆด้วยที่อาจจะมีการเดินทางการแข่งขันเนี่ยสนามเดียวกันเพื่ออุ่นเครื่องในดับเบิลได้วันยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะครับน่าจะเห็นภาพว่าฟุตบอลโลกนั้นรอบคัดเลือกจะมีการแข่งขันที่ไหนเพราะดูว่าใครเป็นเจ้าภาพ เอ เอฟ ซี Champions League ก็ค่อนข้างแบเบอร์ว่าชาตินั้นจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยไม่ว่าจะเป็น ยู เอ อี หรือว่าเวียดนามก็ตาม แต่ถ้าหากว่าในกลุ่มของไทยไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเลยก็อาจจะแน่นอนเช่นกันว่าต้องไปเล่นที่ประเทศอื่นๆเช่นกันนี่คือสิ่งที่นายพาทิตได้กล่าวปิดท้ายนะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของช้างศึกนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อติดตามข่าวสารอื่นๆ แล้วก็ทีมชาติไทยอย่างใกล้ชิดนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ